สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Smart Family ฟิล์มวันนี้เราก็มาอยู่กับหน้าจอ iphone ของเรากันอีกแล้ว วันนี้พี่จะมาสอนเปิดปุ่ม AssistiveTouch ก็คือปุ่มเจ้านี้นี่เอง มาเรามาเริ่ม ไปกันเลย แต่ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ให้กดติดตามก่อนนะ ถ้าใครกดแล้วก็ไปดูกันเลย ขั้นแรกเนาะให้เราเข้าที่ตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่ การตัวช่วยการเข้าถึง เลื่อนลงไป กดสัมผัส มันก็จะมีเมนู AssistiveTouch การดึงจอลงเพื่อแตะ 3D Touch และการแตะค้างแบบสั่น การช่วยปรับการสัมผัส เขย่าเพื่อเลิกทำ การสั่น ปลายทางการซูม ให้เรากดตัวนี้ AssistiveTouch ตัวข้างบนสุด เดี๋ยวพี่จะปิดก่อน ให้เรากดเปิด ตัว AssistiveTouch ก็จะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ เราสามารถกำหนดเมนู AssistiveTouch เองก็ได้ จะเลือกหลายไอคอนเลยก็ได้ แต่ที่ iPhone ตั้งมาก็จะเป็น 6 ไอคอนนะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเผลอไปเพิ่ม แล้วเราจำไม่ได้ว่าค่าเริ่มต้นของมันมาเท่าไหร่ให้เรากดรีเซ็ตตรงนี้ ก็จะเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ มี เมนูกำหนดการทำงานเองก็จะมีแต่1ครั้งเพื่อเปิดเมนูก็จะเป็นอย่างนี้ แต่2ครั้งไม่มี เราสามารถไปเลือกได้ เนี่ย แต่2ครั้งเพื่อเปิด TikTok แต่2ครั้งเพื่อเปิด TikTok กลับที่เดิม 2ครั้งเพื่อ แต่ว่า ไอตัวพวกเนี้ย คำสั่งลัดอะ มันจะมีแค่ iOS 15 นะทุกคน ใครที่อัพ iOS 15 Beta Beta 1 Beta 2 หรือว่าตัวเต็มแล้วเนี่ย จะมี หรือว่าเปิด YouTube อันนี้พี่จะเลือกเปิด YouTube แตะค้างเพื่อพี่ก็จะเอาเป็น LINE ก็แล้วกันเนาะ LINE แล้วก็มี 3D Touch แต่ว่าของใครที่แบบเป็น iPhone 6 ลงมานะ จะไม่มี 3D Touch อันนี้มีเนาะ แล้วก็มี สร้างคำสั่งลิงก์ที่ไม่เอา อุปก แสดงแป้นพิมพ์บนหน้าจอ มันก็จะมี บางทีเนี่ย iOS 14 13 บางทีอะ iOS บางตัวเนี่ยจะไม่มีนะทุกคนบอกก่อน อ่ะเราจะมาลองใช้ตัว AssistiveTouch กันนี่ หน้าจอ Home Control Center แล้วก็มีอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างเลย นี่ ศูนย์การแจ้งเตือน ก็ หรือว่าจะแคปหน้าจอก็ได้ แบบถ่ายภาพหน้าจอก็
ผมแม็กเคยได้ยัง
เมื่อวาน แล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอ นี่เป็นอย่างนี้ เราสามารถ ปรับได้ว่าเราอยากได้องศาแบบไหน เขียนอะไรเขียนเป็น smart ลบก็ยังลบไป งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะใครแบบอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Smart Official ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่ บายจุ๊บ